ผมนั่งกับผู้ที่มีประสบการณ์ท่านหนึ่งนะครับมาถึงบ้านเลยชื่อคุณพี่อะไรครับผม
เขาเรียกชื่อเล่นชื่อเล็ก
ชื่อชื่อจริงอะไรนะ
ชื่อวิลาสินี
วิราตรีนามสกุล
วิวิลาสินี
วิลาสินี
นามสกุลอยู่พระเนียด
อยู่พะเนียดเป็นคนพะเนียดก็เลยชื่อนามสกุลอยู่พะเนียดชื่อเล่นชื่อเล็ก
จ้ะ
พี่เล็กพี่เล็กอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่เล็ก
หกสิบสี่
หกสิบสี่อยู่บ้านอะไรนี่ครับ
เนี่ยแปดแปดเนี่ย
แปดสิบแปดหมู่
หมู่หมู่สอง
หมู่ หมู่สองตำบล
ตำบล
พะเนียด
พะเนียดอำเภอนครชัยศรี
อำเภอ นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ก่อนมากินน้ำมังคุดพี่เล็กเป็นอะไร
เป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์เหรออ๋อ
เป็นอัมพฤกษ์
เป็นเยอะไหม
ก็เป็นนอนสองปีอ่ะ
นอนอยู่กับที่สองปีนอนติดเตียงเลย
นอนติดเตียง ติดเตียงสองปี
อ๋อมันเป็นอะไรเส้นสมองมันตีบหรือว่า
ตีบข้างข้างซ้าย
ข้างซ้าย อ๋อก็ตีบด้านขวาแต่ด้านซ้ายมันทำให้บังคับไม่ได้มันจะสลับกัน
ใช่
สมองตีบขวาด้านซ้ายบังคับไม่ได้นอนอยู่ติดเตียงสองปี
สองปีเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยโอ้โห
นี่เป็นมาเจ็ดปีแล้วอ่ะ
เป็นมาเจ็ดปีแต่มานอนติดเตียงสองปี
สองปีแล้วก็ กินยาทุกอย่าง
ก็ถึงว่าไหว้ถึงว่าไหว้ครูมาเยอะ
ว่าเยอะแยะเลย ยิ่งไอ้ยิ่งตันเนี่ยนะไอ้กล่องในกล่องกองใต้โต๊ะเนี่ย เต็มอ่ะ
กล่องพันห้าเนี่ยนะซื้อมาเยอะเลย
ซื้อมาเนี่ยทุกเดือนอ่ะน้องสาวซื้อสองสามสามกล่องแล้วแต่สี่กล่องห้ากล่องก็ซื้อมาหมด
ออลองดูแล้ว
ลองมาหมด
ครับผม
แล้วพี่สาวคนที่เสียนี่ก็ ซื้อเดือนไหนหลายกล่อง
ครับแต่ทีนี้ว่า
นะเขาก็มันกินแล้วก็ไม่ดี
ครับ
เอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้โคลอฟิล กินในโต๊ะเนี่ย กินรู้สึกว่า ขวดเนี่ยห้าหกสิบขวดน่ะ
โอ้
กินก็ไม่ดีไม่เอาเลิก
อ๋อ
ไม่เอา
ครับ
แล้วตอนนี้ แดงบอกว่าทำไมไม่กินน้ำมังคุด เพราะมันน้ำ
เจ๊แดงคือ
เนี่ย
เป็นพี่
ประหยัดเนี่ยแหละ
พี่เขย
พี่เขยเนี่ย
เออพี่หยัดนะเออ
ก็เลยก็เลยอ่ะลองลองดู
ลองดูน้ำมังคุดดูอ่ะ
พอกินแล้วเออพอตื่นมารู้สึกมันสบายอ่ะมันเบาตัว
อืม ครับผม
รู้สึกดีรู้สึกว่าเออเราดีขึ้น
ครับ
แล้วมันก็กินมาตลอดเลย
ครับ
กินตลอด
คือคือตอน ย้อนนิดหนึ่งว่าตอนที่เริ่มกินนั่นน่ะยังนอนติดเตียงอยู่ป่ะ
ไม่ไม่เดินพอเดินได้
เอามันเริ่มฟื้นแต่แต่ยังไม่ฟื้นขนาดนี้ใช่ไหม
ฟื้นแล้ว ใช่เราก็ยังเดินแต่นี้เขาบอกว่า
ตอนนี้เห็นก็เดินก็แข็งแรงอยู่นะเห็นเดินพอเดินได้ใช้ไม้อยู่
อ่ะแต่นี้เดินนี่ตื่นตั้งแต่ตีสองครึ่งอ่ะ
อ๋อ
ก็ลุกขึ้นหุงข้าวหุงข้าวอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็เดินตั้งแต่ตั้งแต่ตีสองครึ่งอ่ะจนถึง
ตอนนี้
ทุ่มหนึ่งอ่ะนอนนอน
อืมครับผม
แล้วแทนที่ร่างกายจะเพลียนะมันก็ไม่เพลีย
ไม่เพลียเพราะดื่มน้ำมังคุดเนี่ยนะแล้วเห็นว่าฟังว่าเป็นไตด้วย
ไม่เพลีย เป็นขั้นที่สอง
ขั้นที่สองก็ยังไม่หนักเท่าไหร่
เป็นขั้นที่สองแต่รู้สึกว่ากินตัวนี้แล้วรู้สึก มันตัวเราเบาแล้วรู้สึกว่ามันเออรู้สึกมันดีขึ้นอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยววันที่แปดเนี่ยจะไปหาหมออีก
ครับผม
หมอนัด
ครับ
ประจำปีก็ต้องไป
อ่าครับแต่ว่าคือสังเกตตัวเองนะว่าคือตั้งแต่เรากินมาเนี่ยมันฟื้นขึ้นค่อยๆฟื้นขึ้นใช่ไหมครับ
มันก็มันก็แข็งแรงขึ้นอ่ะ
แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้น
ดีขึ้นเยอะไหมจากปกติก่อนกินกับหลังกินมันดีขึ้นเยอะไหมเปรียบเทียบ
ถ้าเปรียบเทียบนะมันก็ดีขึ้นเยอะนะ
ครึ่งถึงครึ่งเกินครึ่งไหม
ก็เกินครึ่งละ
เกินครึ่ง
มันก็เดินรู้สึกเดินเหินแล้วรู้สึกเราเราไม่เราไม่เราไม่สะดุดเราไม่เราไม่เพลียอะไรเงี้ยแล้วก็เดินเราไปได้เรื่อยๆแล้วสมองอะไรนี่รู้สึกก็ความจำจะดีขึ้น
ครับ อืม ความจำดีขึ้นแต่ก่อนความจำไม่ค่อยดี
มันแบบได้หน้าลืมหลังอ่ะ
ได้นานลืมหลัง
อ่าได้หน้าลืมหลัง
<laughs> แต่ตอนนี้ความจำเราดี
ดีขึ้นแล้วยิ่งมาขายของเราได้คิดไงเราได้คิดได้เดินอย่างเงี้ยได้พูดได้คุยใครเนี่ย
อ๋อ ครับเพราะว่าร่างกายได้เคลื่อนไหวแล้วก็ได้ขายของ
ใช่ แต่
สมองได้ใช้งาน
รู้สึกแต่นี้ความจำมันจะมา เท่าเดิมนะ
อ๋อก็ดี
แต่สายตาดี
สายตาดี
สายตาดีดี
มองมองไกลๆชัดใช่ไหมครับ
เห็นเห็นเห็นหมดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
สนเข็มยังเห็นเลยไอ้เข็มเนี่ยสนลอยได้ยังได้เลย
แต่ก่อนทำได้ไหมก่อนกิน
ก่อนกินเมื่อก่อนยังต้องแต่อ่านหนังสือยังต้องใส่แว่นอย่างเงี้ยใส่แว่นตาแล้ว แต่ยี่ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่อ๋อแสดงว่าตาดีขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ตั้งแต่ดื่มอันนี้คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นเพราะกินอย่างอื่นใช่ไหมไม่เกี่ยว
ไม่ต้องใส่ ตาดีขึ้น ไม่ได้กินถ้ากินอย่างไหนก็กินไปเลย
ไม่ได้กิน อ๋อนี่กินน้ำมังคุดมาอย่างเดียวใช่ไหมก็คือเลิกจากตัวอื่นแล้วมากินน้ำมังคุดอย่างเดียวเลย
โอ้โห กินน้ำมังคุดนี่เยอะมาก
อ๋อครับกินน้ำตาม
จะกินตอนก่อนนอน
ครับผมก็ได้ครับ
แล้วก่อนนอนจะนอนดี
ครับ
หลับดี ตื่นขึ้นมาไม่ไม่เพลีย
ครับ
ตื่นมาตีสองตีสองทุกวัน พอตีสองต้องตื่นตื่นมาฟังละ
<laughs> ฟังรายการ <laughs> ขอบคุณมากๆครับผมครับทางบริษัทก็ดีใจกับพี่เล็กนะครับก็ขอให้
ใช่
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับพี่เล็กให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปนะครับพี่เนาะ